สนุกสุดแสนทารอ Niramit
สนุกสุดแสนทารอตเฮ
เฮ้ สวัส้ดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ
และนี่ก็คือดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคม
ค่ะ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีมีนในครึ่งเดือนแรกมีนาคม 2562 นะคะ
จ้ะ เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ ดวงทั่วไปก็คือพลังทั่วไป พลังส่วนมากที่ส่งมาของชาวราศีมีน อาจจะตรงบางส่วน อาจจะตรงเยอะ อาจจะตรงน้อยก็แล้วแต่นะคะ ก็อย่าเพิ่งปรับไปอิน หรือไปตัดสินใจอะไรใดๆนะคะ โอเค อ่ะ ดวงความรักของชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมต้นเดือนนี้นะคะ ต้นเดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้างคะ
ชาวราศีมีนรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเนาะ สิ่งมันเหมือนแบบยังร้องขอยังขาดอะไรบางอย่างในชีวิตไป มันเลยทำให้ สิ่งที่เป็นอยู่นั้น มันยังไม่ใช่ตัวของตัวเอง ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงอ่ะ อ่ะฮะ
ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเหรอช่วงนี้
ใช่ ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็พยายาม balance ชีวิตตัวเองให้อยู่ ในแบบแผนที่มันมีความสุขนะ แต่จริงๆมันก็มีความเจ็บปวดอยู่ในนั้น เหมือนคุณได้เดินจากอะไรมาที่เป็นหนึ่งถ้วยของคุณอะ
เดินออกมาจากหนึ่งถ้วย
คือมันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันการเริ่มต้นครั้งนั้นมันเป็นการเติมเต็มคุณได้ แล้วคุณต้องเดินออกมา แบบหกดาบกับชาริออตเลยอะ มันเป็นการเดินออกมาที่มันขัดแย้งด้วยนะ คือเหมือนแบบ ทั้งๆที่อยากที่จะเดินเข้าหา แต่มันต้องเดินออกมาอะไรประมาณเนี้ย อ่าฮะ มันก็เลยขัดแย้งกับตัวเอง มันเลยทำให้คุณอยู่ตกอยู่ในสภาวะที่เป็นเจ็ดดาบ อือฮึ
สภาวะที่เป็นเจ็ดดาบเป็นยังไงคะ
มันเป็นภาวะเหมือนแบบหลอกลวง ไม่จริงใจ ปิดบัง เป็นความลับ
ปิดบังซ่อนเร้น ไม่ได้ทำอะไรแบบตรงไปตรงมา
ใช่ ไม่ตรงไปตรงมา
แอบทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้แบบมีความตรงไปตรงมาในการที่จะแบบว่า
ใช่
สื่อสารกับใครบางคนอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้บอกอะไรใครหมด อาจจะไปแอบทำอะไร อันนี้
เนี่ย สิ่งที่ชาวราศีมีนต้องการที่จะไปหาพิจารณาก็คือเหมือนแบบประมาณว่าคนคนนี้มันคือแสงสว่างในชีวิตมีความผูกพัน และชาวราศีมีนเนี่ยแบบ ความรู้สึกที่มีให้เขาค่อนข้างที่จะแบบว่าน่ารักอะ อยากที่จะดูแล อยากที่จะใส่ใจ หรือว่า เขาคนนั้นเองอะใส่ใจดูแลมีนแบบนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบผูกพัน อยากที่จะอยู่กับคนคนนี้ ในบรรทัดเนี่ยนะ พิจารณาแหละ คืออยากที่จะเอาการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้คุณอยากที่จะพิจารณา แต่มันมีบางอย่างแบบบล็อกคุณไว้ทำให้คุณต้องเหมือนแบบว่า ต้องไปอ่ะ ในที่เนี้ยคือหน้าไพ่ก็ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ10ถ้วยอาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ คนใดคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้
อาจจะเป็นไวซ์เวอร์ซ่าก็ได้นะ
อาจจะเป็นไวซ์เวอร์ซ่าก็ได้ค่ะ
จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ที่ ใช่ครอบครัวแล้วมันยังมี Devil Devil คือเป็นการผูกติด ออกมาจากสถานการณ์ไม่ได้หรือเป็นการเหมือนแบบเกาะรั้งไว้ไม่สามารถที่จะ ทำให้มันเป็น The Sun เป็น นะพูดไม่ออก <laughs> เดี๋ยวนะขอเรียบเรียงก่อน
มันก็คือมันเป็นพันธนาการที่มันไม่สามารถที่จะหาทางออก กับมันได้ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย
<laughs> ใช่
คือมันแบบตัดก็ไม่ตายขาดก็ไม่ขาด
ใช่
ไปต่อก็ยังไม่ได้
แล้วชาวราศีมีนเนี่ยคิดเยอะมากๆเลยนะคะช่วงเดือนมีนาเนี่ยมีทั้ง7ถ้วย7เหรียญเข้ามาเลยอะ พิจารณาเลยโบมองว่าตอนเนี้ย มันมีไพ่ถ้วยเยอะมากเลยเนาะ ทั้งคิงถือถ้วยอัศวินถือถ้วยเด็กถือถ้วยมาครบคน มา
ขาดควีน
ความรู้สึกจริงๆเลยอะควีนก็มา
ควีนมาใช่ไหมตรงนี้
ควีนมาใน part ของ
ของเขา
เอางี้ดีกว่ามีนเนี่ยมีครบทุกควีนทุกการถือถ้วย
ของเรา ทุกถ้วย
<laughs> ความรู้สึกเต็มมากๆเลยกับคนคนนี้ที่คุณจากเขามาเนี่ย คุณอาจจะติดอะไรบางอย่างใน part ของชีวิตคุณที่คุณต้องจำเป็นต้องเดินออกมามันขัดแย้งกับชีวิตคุณ ก็ขยายอีกว่าคนคนนั้นที่คุณเดินออกมา เขาคนนั้นคือใครคนที่คุณกอดรั้งไว้เป็นคิงถือถ้วยแบบเนี้ยคุณมั่นคงกับเขามากๆเลยนะ Six of Cups เป็นความสัมพันธ์เก่าๆเลย
อันนี้ ถือเหรียญป่ะ
ถือเหรียญใช่ถือเหรียญ มั่นคงมากๆยังถือไว้อยู่อย่างนั้นนะคะเป็นความรู้สึกความผูกพันที่แบบ เฮ้ยอยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกมั่นคงปลอดภัยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย Six of Cups คือคนรักเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆซึ่งคุณอาจจะเคยรู้จักกันมาเป็นเพื่อนกันมาหรืออะไรใดๆมาที่มันเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วซึ่งคุณต้องออกมาจากเขาคนเนี้ย ซึ่งเขาคนเนี้ยแบบเติมเต็มคุณได้ทุกอย่างเลย อ่ะฮะ มาดูกันว่าเขาคนเนี้ยคนเก่าๆของคุณคนเนี้ยคิดยังไงกับคุณ เขาเองหนักมากเลยนะไพ่ของเขาคือ10ไม้เท้า ไพ่ของคุณคือ7ดาบไพ่เขา10ไม้เท้าเขาหนัก เขาอยากที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างออกไป
ทำไมไม้เยอะขนาดนั้นน่ะ
เขาแบบค่อนข้างเหมือนหนักอะ แล้วเขาค่อนข้างเหมือนแบบ
งานเยอะด้วย
มีกำแพงใช่มาทั้งอะ6 7 8 10อะขาด9ไม้
อืม
9ไม้อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าไม่ได้ขึ้นนะ ขาดแค่ 9ไม้อะแต่มี9ดาบมาแทนเครียดหนักและเครียดคนคนนี้เครียดมากแต่
อืม ใช่
ทำทุกอย่างแล้วอะทำทุกอย่างเพื่อให้มันแบบ การทำทุกอย่างเขาก็คือการนิ่ง
อืม
นิ่งเพื่อตั้งรับ ทำอะไรไม่ได้หรอกจริงๆ9ดาบ
เป็นฝ่ายรับ
เป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวซึ่ง
มีอะไรเกิดขึ้นมาเขาก็ต้องเป็นฝ่ายรับ
ใช่
กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ใช่แต่เขาฉลาดนะต่อให้อะไรเข้ามาที่เขาต้องเป็นฝ่ายรับเขาจัดการได้หมดอะเขาเป็นเมจิเชียน
Handle ได้อะไรมาเถอะดินน้ำลมไฟอะไรฉันจัดการได้หมดแหละ
เออใช่ ใช่ ทีนี้ชาวราศีมีนคิดยังไงกับเขาคะ คุณรู้แล้วว่าคุณต้องการใครคุณรู้แล้วจริงๆคุณต้องการใครแล้วคุณมีความหวังมากด้วยที่สักวันหนึ่งอ่ะคุณจะ สิ่งที่คุณต้องการอ่ะจะได้รับ แล้วคุณก็จะมอบเหรียญเหรียญนี้ที่คุณมีอ่ะเอาไปให้เขาได้ด้วยจริงๆ ตอนนี้คุณพยายาม balance สถานการณ์และรอเวลาจริงๆรอเวลารอแค่เวลาจริงๆเลยค่ะ มีความหวัง
Tower มาบอกอะไร
Tower มาบอกSix of Pentacles กับ Page of Pentacles คุณต้องร้องขอคุณต้องการคนคนนี้จริงๆอ่ะQueen of Cup อีกเต็มไปด้วยความรู้สึกเลย น่าจะติดอะไรบางอย่าง Emperor อะ
อาจจะเป็นหน้าที่ของพ่อหรือเปล่า
หน้าที่ของอะไรบางอย่าง
หน้าที่ ที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง
ใช่ โอเค ในที่เนี้ย เอาคำนะคะมันก็ยังเป็นไปอย่างที่แบบว่าโอเคมันไม่ชัดเจนหรอกแต่ว่าต้องตัดสินใจแล้ว ว่าจะยังไง หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ The Moon มาอยู่ใต้การเริ่มต้นใหม่ทีเนี้ยคุณต้องเลือกการเริ่มต้นใหม่ของคุณโดยให้ความยุติธรรมกับทั้งโบมองว่าน่าจะเป็นสามเศร้าเพราะว่าสามถ้วยขึ้น น่าจะมีคนสามคนในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณจะเดินออกมาจากคนใดคนหนึ่ง และพยายาม เพื่อ Empress คือคนที่คนนั้นของคุณที่คู่ควรกับคุณที่เขาเหมาะสมกับคุณนะคะ คนที่คุณต้องการนั่นแหละโบมองว่าตอนนี้เขาพยายามคุณพยายามที่จะมีเขาในชีวิต มันก็ไม่ค่อยเคลียร์นะ
ใช่มันยัง คลุมเครือ
แต่คุณจะมีการเดินจากมาจากใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะขอดูหน่อยนะว่าคุณเดินออกมาจากใคร
ก้าวไม้เท้าออกมาแล้ว
10ถ้วยเหมือนเดิม
เดินออกมาจากคนที่ผูกพันน่ะ
น่ะ คุณเลือกคนที่คุณรัก
มันมีคนที่ผูกพันอีกฝั่งนึงเป็นคนที่รัก แต่คนที่ผูกพันเนี่ยคือ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอาจจะเป็นคนที่อันนี้เราตีกว้างๆเนาะ คนที่เป็นความผูกพันน่ะ มันเหมือนต้องใช้ระยะเวลามาระดับหนึ่งแหละคุณต้องใช้ชีวิตกับเขาใช้ relationship อยู่กับเขามานานพอสมควรที่จะมีความผูกพัน ส่วนคนที่รักเนี่ยมันก็ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมานะอาจจะใช้เวลาร่วมกันมาแต่อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่ผูกพันเพราะว่า
ค่ะ
ความผูกพันมันยิ่งย่อมนานกว่า
ถูกต้อง
เนาะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณคบมานานแล้วอยู่ด้วยกันมาก็จะเป็นครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้มันตีได้หลายสถานะหลายแบบด้วยกัน
คุณกล้าหาญมากที่จะออกมาจาก9ถ้วยเพราะว่ามันมี9 ไม้เท้ากับ King of Swords เข้ามา สภาวะลังเลมันจะถูกจบไปคุณจะให้อิสระตัวเองในการตัดสินใจ สุดท้ายแล้วคนที่คุณเลือกจากมามันขยายก็คือ8ดาบมันคือ10ถ้วย ก็คงต้องออกมาจากคนที่ผูกพันแล้วคุณเลือกชีวิตของคุณชีวิตใหม่เพราะมันมีเด็กถือไม้แล้วมันมีแค่ไม้เดียวอ่ะ จริงๆที่มอบให้กับความสัมพันธ์เก่าๆของคุณที่คุณแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยู่กับเขาแล้วคุณไม่ตกอยู่ในสภาวะที่มันเป็นเจ็ดดาบอ่ะ
แล้ว
คุณเลือกคนที่คุณรักจริงๆคนที่มี passion กับคุณตอนเนี้ย
เอาแล้วคนเปิดไพ่ขยายคนที่เขาเดินออกมาจากไหนสิครอบครัวหรือคนที่ผูกพันน่ะ คนนั้นน่ะคิดยังไงรู้สึกยังไงตอนเนี้ย นะในเดือนมีนาคมต้นเดือนมีนาคมเนี่ยคนเนี้ยคนที่ผูกพันของคนของคุณมีนเนี่ยคุณมีนนะคะ
รู้สึกยังไง
เขารู้สึกยังไงคิดยังไงเขา
<laughs> โอเคถ้ามันถูกต้องแล้ว เขาก็ยอม ทำอะไรไม่ได้
ก็ทำอะไรไม่ได้
ยอมให้มันเปลี่ยนแปลงถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำถูกต้องแล้วแต่ถามว่าเขาเสียใจไหมเสียใจนะยังกอดรัดความรู้สึกยังเสียดายยังไม่อยากให้มันไปจากกันหรอกแต่มันแบบ
เขาก็ยอม
มันต้องเป็นไปอ่ะ ไพ่ก็จะหมดสำรับแล้วเนาะ
เหมือนเขาเข้าใจอ่ะ เขาเหมือนเขาต้องเข้าใจดีกว่า
<laughs> เขาต้องเข้าใจ
ต้องเข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
มันต้องจบจริงๆทำอะไรไม่ได้
ขนาด เขาต้องอาจจะต้องกลับไปใช้ชีวิตคนเดียวแบบทำอะไรไม่ได้ก็ไปแฮงตัวเองอยู่
แฮงแมนนะคะ โอเค เราจะเปิดเอาคำในสำรับนี้เชื่อว่าไพ่ที่เหลือแค่เนี้ยต้องการบอกอะไรกับชาวราศีมีน
เกือบหมดสำรับแล้ว
ใช่ ขอไพ่นะที่เหลือนะคะบอกเป็นเรื่องราวเลยชาวราศีมีนควรที่จะทำยังไงคำแนะนำ
ตึง
ตึง
ตึงตึง
ตึงตึงตึง
ตึง พอไหม
5 6 7 8 9 10โอเค
พอ
โอเคคุณอาจจะรู้สึกผิดอะไรบางอย่าง การตัดสินใจครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์
คุณมีนจะรู้สึกผิดนะ
แต่คุณชัดเจนแล้วแหละคุณจะ เพื่อคนที่คุณรักอ่ะคนที่คุณต้องการจริงๆ
เราจะมุ่งหน้าไปเพื่อความรักของเขาและคนที่เขา strong connection
ก็ต้องเป็นไปชีวิตอ่ะอีก2อันคืออะไรเปิดให้หมด คุณรู้สึกกับเขาอ่ะแค่คนเดียวจริงๆอ่ะ
โอเค ก็ดีใจด้วยสำหรับชาวราศีมีนนะคะที่เปิดไพ่ได้หมดสำรับไปเลยนะคะ
<laughs> หมดสำรับจริงๆ
ก็ congratulation นะคะคุณได้การอ่านไพ่แบบละเอียดยิบ
<laughs>
ยิบจนแผ่นสุดท้ายเลย นะจ๊ะโอเคก็อย่างนี้เนาะเชื่อว่า ไม่ว่าคุณ เป็นใครในความสัมพันธ์ครั้งนี้ขอให้เลือกใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุข
อืม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะที่เขาเดินจากคุณไป คือมันอาจจะเป็นไวซ์เวอร์ซ่า
อืม
มีนอาจจะเป็นคนที่ถูกฟากอีกฟากนึงทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่อยากให้คุณเลือกใช้ชีวิตที่ชีวิตต่อไปที่เหลือของคุณน่ะ
อืม
มันยังมีทาง ที่ยังต้องไปอีกอ่ะ อย่าติด กับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเลย
อืม
เนาะเชื่อว่า ทุกคนย่อมหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเอง
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เลือกเรา หรืออะไรก็ตาม ขอให้คุณเลือกแหละ ที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตตัวเอง แม้เขาจะไม่ได้สร้างให้เราก็ตาม แล้วชีวิตเนี้ยเราเกิดมาเพื่อ
ขนลุก
ที่จะ ไม่ได้มีใครเกิดมาเพื่อจะเติมเต็มเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราต้องการใครมาเติมเต็มเรา เขาไม่ได้เติมเต็มเรา เราจะทุกข์
เราต้องเติมเต็ม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณอาจจะต้องพบสัจธรรมอะไรบางอย่าง
ด้วยตัวเอง
ทุกฝ่ายเนาะก็อยากให้เหมือนแบบ เติมเต็มตัวเองสร้างให้ตัวเองมีความสุข
ค่ะ
เนาะไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ตามใครไม่เติมเต็มเราสำคัญเราต้องเติมเต็มตัวเอง
เต็มตัวเองได้
จ้ะ
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งพูดเองก็ได้ <laughs> รู้สึกแบงค์ไปหมดแบงค์ไปหมด
โบช็อตอะ เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตไหน โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด
กระดิ่งกริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเราสองคนนะคะ
โอเค
รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวก็ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะแล้วก็ 5% ของรายได้จากการดูดวงเราจะนำไปทำบุญให้กับลูกดวงทุกท่านนะคะทุกๆเดือนเลยนะคะ
ใช่แล้วก็ฝากนะคะ Facebook Fanpage Tarot Niramit เรามีการดูดวงรายอาทิตย์ให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะในรายวีคด้วยว่ารายวีคเนี่ยคุณจะมีเรื่องใดที่ต้องเด่นบ้างมีเรื่องอะไรที่อาจจะต้องระวังเนาะก็เราจะสุ่มไพ่ให้ในแต่ละอาทิตย์แล้วก็มีไลฟ์สดเรื่อยๆนะคะในการดูดวงฟรีอย่าลืมไปกดติดตามเพจนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ถูกต้องไลฟ์สด ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สำหรับวันนี้ชาวราศีมีนจ้ะไว้พบกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย